ต้าห์อู๋ ออฟโรดเจ้าทั้งสองได้รับภารกิจพิเศษในการปกป้องดวงดาวจากพายุอุกกาบาตและหนอนอวกาศเพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัย โดยมีกติกาคือเจ้าทั้งสองต้องพาดวงดาวทั้งห้าหลบหนีไปตามเส้นทางที่กำหนดภายในเวลาสามนาที แต่จะด้วยวิธีใด พวกเจ้าต้องไปลุ้นเปิดการ์ดปริศนา
อ๋อเบรกก่อน
ห้าหกเจ็ดแปด
Yeah
เขาให้เราเป็นอะไร
อ่าเกมเรากลับมาแล้ว
ใช่
อ่าเมื่อกี้เขาอธิบายกฎกันไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราต้องมาเลือกดีกว่า ไม่เป็นไรเขาเรียกว่าดนตรีบรรเลง
อ่า
เขาให้เรามาเลือกว่าคุณจะเลือกใจเดียวหรือจะเลือกหลายใจ
ผมเลือกหลายใจ ก็ต้าอู่พี่ยา อู่จ้ากามัว
เรียกได้ว่าเลือกตัวจากข้าวแข็งเอ้ยขอบคุณ
อ่ะ เลือกอะไรพี่
งั้นเลือกงั้นเลือกหลายใจก็ได้
เลือกหลายใจก็ได้
มันเต็มห้องดี
เออมันเต็มห้องดี
สี่ห้องหัวใจ
ก็หัวใจมีสี่ห้องไง
งั้นผมเลือกอันขวาสุดครับ
เออ เลือกหัวใจสี่ดวงครับ
โอเคไหมฮะ พี่หนอน อืม
พี่หนอนผมเลือกสี่ดวง
พี่หนอนเลือกสี่ดวงเอาเอสเมโลไหมพี่หนอน อุ้ย
เฮ้ย
ใช้โง่
อ๋อ ภารกิจเมื่อกี้เกมกติกาว่าไงนะครับ
เราต้องเราต้องเอาเราต้องพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออ
กติกาคือ เออชายพาดวงดาวข้ามอุกกาบาตเออนี่ไงมาแล้ว
อุ้ย
เย้ นะครับเกมก็คือว่าเราจะสุ่มการ์ดใช่ไหมครับว่าเราได้เป็นอวัยวะส่วนไหนแล้วเราก็ใช้อวัยวะของเราเนี่ยพาดวงดาวไปจนถึงเส้นชัย
แต่เราเล่นเกมไม่เคยชนะใครเลยนะ
เล่นเกมไม่เคยชนะใครเลย ก็จริง
แต่รอบนี้เราต้องชนะตัวเองให้ได้
รอบนี้เราต้องชนะตัวเองอ่ะคิดว่าต้าหัวเราจะชนะไหมครับ ชนะเกมอะครับ เฮ้ย เฮ้ย พี่
ทำไมหรอ
โอ้ยพี่แรงหมด
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นรถ พี่มีตัวช่วย
จะไป สาหร่ายเท่าแก่น้อย ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อย
บอกได้เลยว่าเติมพลังให้เราได้แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บไว้กินดีกว่า
อ่าเดี๋ยวเก็บไว้กิน
ความอร่อยแบบนี้กินคำเดียวไม่พอ
กินคำเดียวไม่พอ
เฮ้ยรู้สึกพลังเต็มแล้ว
พลังเต็มแล้ว ไป เราต้องพาดาวไปทั้งห้าดวงนะครับ มันจะมีดาวอยู่สองไซส์โอ้โห มันจะมีดาวอยู่สองไซส์นะครับ เราต้องพาดาวไปตรงนู้นไป
ไปเลยดีกว่า
เอาเลย
ใช่
เอาเอาไหนดีพี่
เอาอันใหญ่ อะไรนะ
ต้องเดินซิกแซกโอเค
อ๋อ เดินซิกแซกได้ดิ
พี่เขาไม่ถึงว่าให้เราพาไปไม่ใช่เราทำอย่างนี้
เอาเกลบอุกกาบาตหนึ่งสองสามซ้ายซ้ายน้อง
สายก่อนนะ อย่าใช้อย่าโกงนะ
ไม่ได้ใช้เลยไม่ได้ใช้มือเลย อายอ่ะ ทุกคนเอ้ยอายไม่รู้กี่คู่ ไม่ได้โกงไม่ได้โกง
โอ้ยพี่เวลาทั้งหมดสามนาทีพี่ สามนาที
ไม่โดนเอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใช้เลย
ไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผิดผิดผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
ผิดอวัยวะ เขาเรียกอะไรอ่ะใช่ป่ะเอาเอว
ทำไมมันยากอย่างนี้วะแล้วเงินก็เยอะ
เออเฮ้ย เดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวเราโกงเราเขาใช้อันนี้
แป๊บนึงนะ ไม่ล้มด้วย ไปไปเราไปกันต่อดีกว่า
ไปต่อสามนาทีสามนาที
มันตายมันตายมันจะเกิดใหม่
อันนี้คือเอาเลยเหรอโกงเลยเหรอ
ทุกคนดูดิ
เอาอันใหญ่ก่อนเอาใหญ่อันใหญ่ก่อนใหญ่ก่อนอันใหญ่ก่อน ไป
คือเหนื่อยแล้วอะตอนนี้นะ เหนื่อยแล้ว มองอยู่นั่นแหละ
ลืม อะไรเนี่ย
อายปะ
ฮะ อายอยู่นะ เดี๋ยวนะ
เอาครับ เฮ้ยเราเอาจริงกันดีกว่า เอาใหม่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 
ต้องเริ่มใหม่ไหม
พี่ว่าเราทำได้
พี่เวลาจะหมดแล้วเนี่ย
เออทำได้
สามนาทีโอ้โหได้ดวงเดียว จะรอดไหมวะ
เฮ้ยพี่พี่รู้แล้ว
เฮ้ยโชว์ขนาดนี้ต้องผ่าแล้วแหละ เฮ้ยจะหมดยัง
เออ เอา พอเถอะ ไม่ใช่เกม
พี่เดี๋ยวนะนี่เล่นเกมมาทำอะไรเนี่ย
ขนาดเราโกงแล้วนะ
เหงื่อดูดิ โอ้
เอางี้น้องใครหนูๆที่มาดูต่อไปไม่โกงนะครับ
ไม่เราเราทำตัวอย่างให้ดูว่าการโกงมันไม่ดีนะครับมันก็ไม่ทำให้ มันไม่ได้แปลว่าเราจะชนะเสมอไปถูกไหมขนาดโกงขนาดนี้แล้ว
จริง
เราก็ยังทำภารกิจเฟลอยู่
เห็นไหมครับนี่แหละคือผลของการโกงมันจะไม่สำเร็จ
อ้าว
แย่แล้วเราทำภารกิจไม่สำเร็จ
แล้วถ้าเราไม่สำเร็จแบบนี้เราจะไปด่านต่อไปยังไงอ่ะ
บอสบอกว่าถ้าเราทำไม่สำเร็จพวกเราจะต้องเต้น
อ้าว แล้วเราต้องเต้นเพลงอะไรอ่ะพี่
ภารกิจล้มเหลว พวกเจ้าจะโดนสาปให้เต้นเพื่อเป็นการลงโทษ
โหเออ เอาดีเซเว่นก่อนไหมอ่ะ เอออ่ะ แต่ว่าเราจะเต้นเราก็เหนื่อยแล้วอ่ะออฟโรด
ผมว่าอย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ต้นต้นคอนเสิร์ตนะครับต้นแฟนคอนนะว่าเราไม่ได้มากันสองคนแต่เราจะมากับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนพร้อมจะช่วยต้าห์อู๋โรดไหมครับ
จริง เรามีตัวอย่างให้ดู
อะไรนะมีนะผมเห็นนะผมเห็นนะข้างหน้าอย่างนี้ ผมจำเดี๋ยวผมจดชื่อก่อน อ่ะอ่ะอ่ะคนนี้ก็มีอ่ะ
ผมอาจจะจำชื่อคุณไม่ได้แต่ผมจำชื่อทวิตเตอร์คุณได้นะครับ
โอ้โห
อย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆคนที่ขายบัตรให้คุณอาจจะเป็นผมก็ได้
อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่างให้ดู
เดี๋ยวกล้องนะครับจะจับไปนะฮะ กล้องจะจับไปนะครับแถวๆนู้นนะฮะ จะมีตัวอย่างให้ดู
มีตัวอย่างให้ดูคือจับใคร
กล้องพร้อมไหมครับ
ก็ต้องเต้นใช่ไหม
ใช่กล้องเต้น
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมเฮ้ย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 ให้ให้ให้คนก่อนให้คนก่อนเดี๋ยวกล้องไปที่คนปุ๊บชื่อเพลงมารับรองลุกแน่นอน
อ่ะ
ตอนนี้ลุกอยู่ใครใครอันนี้คืออะไรเราเต้นเลยเหรอ
เออ
นี่กล้องจับที่ใครเต้นด้วยนะครับ
เออ
อ่า
ยังอันนี้ยังไม่ใช่เขาจับตั้งแต่ต้นรายการต้นอะไรต้นรายการอะไรต้นต้นรายการ
ยังยังยัง เดี๋ยวรอโอบีแป๊บนึงนะฮะ
อ่ะโอเค
ถ้าพร้อมแล้ว โอเค เฮ้ย โอ้โหตบมือให้หน่อยครับ
โอ้โห อันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องถูกต้องไหมครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะคุณได้สิทธิ์นี้แล้วที่เราจะได้เห็นหน้าคุณนะฮะ
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว
ยังไง เดี๋ยวนะพี่ อุ้ยเดี๋ยวกล้องยังไม่จับที่เดี๋ยวนะ อันนี้ยังไม่จับที่เราเลยเราเต้น อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถึงแล้ว ไม่เอาดีกว่าเขาไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเขาจะตีได้ยิน
พี่เขาไม่ได้ยิน
เขาไม่เปิดเพลงข้างค่ายเราหรอก
พี่เขาไม่ได้ยินเว้ย
เขาคงไม่ได้เพลงข้างค่ายเราหรอก
จริงเขาคงไม่เปิดหรอก
ยังหรอกถ้าไปเต้น
ยังยัง ยัง ยัง โอ๊ย ผมว่า ตอนแรกรับพลังมาอยู่ ตอนนี้ผมหมดอีกแล้ว เอาเหรอ
ถ้าจะอยู่แบบนี้
เฮ้ย นี่มัน นี่มัน
เปิด นี่มันคือ ต้องดื่มก็ดื่มได้เลยดีเซเว่นชาหมักคอมบูชา
ดีเซเว่นชาบักคอมพูชาอร่อยสดชื่นมีประโยชน์
อร่อยสดชื่นมีประโยชน์ อร่อย
อร่อย
นั่นไง ขอกินบ้าง สั่งได้นะครับผมในร้าน
สั่งได้เลยนะครับ
คืออย่างนี้ทุกคน สนุกไหมครับ สนุกแหละ
พี่พลังผมมาเลยอ่ะ
คือ
ขอบคุณครับ
ผมต้องบอกก่อนว่าแก้ผ้าผมนะฮะ โอ้โหทีมงานที่เผลอไม่ได้เลยนะฮะ ก็ วันนี้นะครับผมก็เป็นแฟนคอนครั้งแรกของพวกเรานะฮะแล้วก็ในที่สุดก็ผ่านด่านไปได้แล้วเห็นได้ยินว่า โอ้เดี๋ยวเขารู้ว่ามันเปิดไม่ออก
พี่เขามีหลายกระป๋อง
ไม่ใช่ มันเย็นเกิน ก็คืออย่างนี้เห็นว่าทุกคนเอา เอาคืนด้วย ก็คือ โอ้เกลี้ยงเลย
อย่างอื่นผมแบ่งให้ได้แต่ดีเซเว่นผมแบ่งให้พี่ไม่ได้จริงๆว่ะ
มีคนเขา
ไปเอาคนใหม่นะน้องนะ เฮ้ย อุ้ย
โอ้ อันนี้คือโพยหวยหรืออะไรฮะ มาเยอะเชียว อันนี้เห็นเขาเขียน Post-it ถึงพวกเราด้วยเป็นธรรมเนียมในทุกๆงาน อ๋อโทษโทษโทษ
เขาบังปะ
เห็นว่ามีคนเขียน Post-it นะครับเราก็เลยแบบว่าจะมาอ่านสักนิดสักหน่อยเล็กๆน้อยๆระหว่าง cool down นะฮะ โอเคมีคนเขียนมาว่าขอเป็นคนสวยไม่ไม่อ่านไม่อ่าน
อ่ะ
ไม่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  อ่าอันนี้ดีกว่ายาวดี น้องออฟโรดน้องต้าอู นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาหาพวกเธอขอให้พวกเธอสนุกกันทุกๆผลงานที่ทำอยู่ และกำลังจะทำนะเราดูผลงานของพวกเธออยู่นะ love you จากคุณบีโบสกายทู
อ่า
สนุกครับสนุกมากดูจากหน้าพวกเราได้
นี่ นี่
อันไหน
เขาบอกว่า เชื่อมั่นว่าต้าอู่รถต้องไปได้ไกลมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน จะคอย support ขอบคุณโชคชะตาที่นำเรามาเจอกันนะครับรักมากๆพี่พี่ออตินนะครับ
เฮ้ย ขอบคุณคร
อ่า
ั บ อ่ามีอะไรอีกนะโอ้โหเยอะมากเลยขอเลขสามตัวท้ายต่ออายุที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เชื่อว่า ข้าน้อย อันนี้นะ เป็นการทำบุญเขาเรียกว่าแบ่งบุญ ถ้าเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย เงินเนี่ยจะเข้าไปช่วยคนได้เยอะ อันนี้เรื่องจริง ถึงแม้เราจะไม่ได้เลยก็ตาม วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด
ใช่
แล้วก็วันนี้เดือนสี่
ใช่
ผมว่าเลขท้าย ยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง สอง หนึ่ง ได้สาม สวรรค์บอกบอกว่า
อะฮะ
สี่เจ็ด
หุย
เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย อันนี้ไม่ดีนะทุกคน หมายถึงว่าทุกคนต้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ ไม่ใช่เอาใน ไม่นะจ๊ะ
เดี๋ยวนะคุณไปออกเรื่องนั้นได้ยังไงเนี่ย
โอ้ อ่ะ เชื่อพี่ เดี๋ยวคนเดี๋ยวเขาถูกแน่นอน เฮ้ย
เอารอรอดูครับไปบอกบอกด้วยแล้วกัน
เฮ้ย บือบือเลย บือบือเลย ลืมไปนะ ลืมไปนะ แล้วเดี๋ยวเรารวยไปด้วยกัน อ่ะ ไปกันต่อ
อ่ะ ของผมเหมือนเห็นเมื่อกี้อยู่ไหน
เลข
อ่า นี่ไง
ไหน
เขาบอกว่า
หนึ่ง
ขอบคุณที่ทำให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้นะ Always love and support both of you from พี่แอมนะครับ ใช่ไหม
อ่า
อ่า เฮ้ย อันนี้คือดีมากเลยอ่ะ เหมือนก็ อุ้ย โทษโทษอุ้ย จริงๆ ไม่ใช่แค่พี่หรอกครับ ไม่ แฮ่จริงๆ ไม่ใช่แค่พี่หรอกครับ จริงๆ แฟนคลับทุกๆคนก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ทำให้พวกเราสองคนผ่านอะไรที่ยากลำบากมาได้เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นซีรีส์ที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้
ขอบคุณนะครับ
แล้วก็คอนแฟนคอนนะครับผมแล้วก็ทุกๆอย่างที่กำลังจะเจอในอนาคตที่มันยิ่งใหญ่เออรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันครับ
ออฟโรดช่วงนี้ผ่านเรื่องหนักหนามากทุกคนเราผ่านไปได้ด้วยดีมาก เพราะว่ามีคนดีๆอยู่ข้างๆสุดท้ายครับสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายสุดท้าย
蔡有福中国和泰国的时差一小时我爱你永远比二十四小时多一小时เป็นมุกใช่ไหมฮะ
ไอ้นี่คือแปลว่าอะไรครับ
แปลว่า
เฮ้ย
ไทยจีนกับไทยเติดฉือฉาที่แปลว่าอะไร
เฮ้ยพี่ผมว่าผมว่าเราต้อง
เขาบอกว่าเราบอกว่าหนึ่งอ๋อเหมือนว่าจีนกับไทยเนี่ยห่างกันหนึ่งชั่วโมงป่ะแต่ว่าฉันรักเธอตลอดไปยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออ
ต้องถามเหล่าซือเป็นต่อนะถูกหรือเปล่าครับ
มา
เหล่าซือ
เราซื้อปต
ไทยโฟอ่า我爱你 I love you อ่า
사랑해 요
สไลโย
愛してるงกเย็ดคำดีเอ็มเป็นไงล่ะพี่ได้หลายภาษา
大好きです
เออ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วรถไปนั่ง
อิดิบริเจอแตมคิโอเพลงคุณๆเนาะเอามาจากพี่บีโทษที
อ่ะมาถามคนละคำถามดีกว่า
อ่ะอืม
เป็นไงบ้าง ดีใจป่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว
พี่คือมันดีใจมากเลยครับคือตอนนั้นเราซ้อมกันกันเสร็จตอนกลางคืนใช่ไหมตอนที่เรายังเป็นเด็กฝึกสมัยตอนอยู่ลาสไอคอนนะครับคือเราเห็นป้ายหน้าตึกแกรมมี่แล้วแบบว่าเฮ้ยเราอยากมีรูปติดแบบข้างหน้าบ้างอ่ะเราจะได้มีโอกาสบ้างเหรอวะ
อืมพี่ๆเขามีชื่อเสียงกันมากเลยเนาะโห
เออ
สักวันหนึ่งเราคงได้เติบโตไปเป็นดารุ่งดารากับเขาบ้าง
ตอนนั้นยังเป็น อืม
เห็นหน้าพี่ๆเดอะสตาร์เห็นหน้าน้องเจมีไนน์น้องโฟร์
เออ
เห็นหน้า
เห็นหน้าน้องสตังอะไรเงี้ย
เห็นเห็นหน้าสตางค์วินนี่
เออ
เห็นหน้าจุงดัง
น้องจุงเอสเนี่ย
สวัสดีเพื่อนไม่ทะเลาะกันแล้วเนาะเราดีกันแล้วเนาะ
เออ
เออ
เออแล้วไปแซวเขาเนี่ย
ก็นั่นแหละ
แล้วว่าจะมีโอกาสวันนี้วันที่เรามีแฟนคอนต้าห์อู๋ออฟโรดครั้งแรกเลยเย้ขอบคุณทุกคนมากจริงๆวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากๆที่แบบมันมันมันได้เกิดขึ้นตรงนี้แล้วก็มันเป็นจริงแล้ววันนี้มันเป็นจริงขอบคุณมากเลยครับมีอีกหนึ่งคำถามใช่ไหมที่ผมต้องถามพี่อู๋อยากถามว่าถามว่าอะไรดีอ่ะอยากถามว่าผมเก่งขึ้นไหมครับ
คือพี่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วพี่ว่าคนเขาเห็นแล้ว
เออ
จากวันแรกที่แบบว่าเด็กคนหนึ่งที่เต้นก็ไม่ได้ร้องก็ไม่ได้เออวันนี้ผมก็กล้าพูดได้ว่าออฟโรดก็เต้นแล้วก็ร้องไม่แพ้ใครเหมือนกันเอ้าเก่งจริงๆนะฮะอ่านแค่อ่านรู้สึกก็ได้ชาร์จพลังเลยขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมครับนั่งดีกว่าเมื่อยเห็นไหมฮะเห็นทุกคนเห็นนะเหมือนทุกคนเป็นแรงและกำลังใจของพวกเราเลยนะครับ
จริง
ตอนนี้เหมือนผมได้คุยกับโทรศัพท์เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้มันมากกว่าสองตาแล้วมันมีบางสี่ตาหกตาบ้าง
สวัสดี Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra ด้วย
จริง
หุยนั่นแสงอะไรอ่ะ เฮ้ย อู้
สปอตไลท์เปล่านะ
แสงเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเริ่มแล้วเอ๊ะ
คุณโรส
เอ๊ะเอ๊ะ
ลองมองไปบนฟ้า เธอจะเห็นดวงดาวที่ทอดไกล ใช่ไหม เธอเห็นเหมือนฉันไหม แสงดวงดาวที่ทอดยาว ท้องฟ้านภา สายลมพัดมา แค่มองแววตาของเธอสุขสุขกาวเต็มไปด้วยดาวบนขอบฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้าลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉัน ที่มีเธอคือที่ดาวเต็มฟ้ามีแค่เธอกับฉันให้เราได้รู้กัน ในค่ำคืนที่สองเรา นับดาว เวลาที่เปลี่ยนผัน ได้รู้รักเธอมากเท่าไร เวลาที่เปลี่ยนไป อยากขอให้เธอไม่เปลี่ยนแปลง ท้องฟ้าสวยงาม เธอสีคราม แค่ลองมองตามที่เธอบอกกับฉัน ลองมองไปกับเธอมองขึ้นไปบนฟ้า ลองนับดาวบนนั้นแทนหัวใจของฉันที่มีเธอคืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉันให้เราได้รู้กันในค่ำคืนที่สองเรา นับดาว ที่เธออยู่ เวลาที่มี เธอ ที่ว่าฉันฉันไม่มีอะไรอยากจะขอแค่เธอไม่ไปจากฉัน มองขึ้นไปบนฟ้า มองนับดาวบนนั้นเธอหัวใจของฉันที่มีเธอคืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉันให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา เรานับดาว เรานับดาว ที่สองเราที่สองเรานับดาว สองเรา นับดาว
พี่ ดาวมีกี่ดวงครับ
พี่ต้องถามบ้างดีกว่าว่าออฟโรดดาวกี่ดวง
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดดวง แต่ตอนนี้ผมว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยพี่
จริง
จริง
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามาเป็นดวงดาวที่คอยนำทางพวกเรา
จริง
ตอนนี้นะครับพลังของพวกเราเต็มหลอดแล้วนะครับพร้อมจะไปกับเกมต่อไปหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังนะครับ
แต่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 
ยังไง
เราอยู่ด้วยกันขนาดนี้ผมอยากเห็นทุกคนมีส่วนร่วมกับเกมของพวกเราบ้าง เออ ผมอะอยากขออยากดึงได้ป่ะ
ทำไมฮะ
ได้ไหมครับ ผมอยากให้ทุกคน เออเออ เออมีคนทำหน้า ผมเห็นนะ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยทอยลูกเต๋ากับพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ได้อ่า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีลูกเต๋านะครับส่งมาจากด้านหลังนะครับทุกคนต้องค่อยๆโยนกันไปนะครับเรามีเวลาให้หกสิบวินาทีนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับส่งมาให้พวกเราโอเคไหมครับ
นี่ตอนนี้อนาคตของพวกเราทั้งสองคนเนี่ยอยู่ในน้ำมือของทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากให้พวกเราไปในทิศทางไหนเนี่ย ช่วยกันเล่นกันด้วย โอเค
โอเคถ้าพร้อมแล้ว let's go
let's go เฮ้ย
มาเลยอยู่นู้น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 
มาแล้ว
อยู่นู้นอยู่นู้นเอาน้องอย่ากินอย่ากินโยนโยนโยน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ นู้นนู้นนู้นก็มีนู้นก็มี
เอาเลยครับผมทุกคนช่วยกันเล่นหน่อยเออ
ทุกคนเล่นกันได้นะเรามีเวลาเรื่อยๆเลยครับเฮ้ย
ไปหกสิบวินาทีนะครับ
เฮ้ย ขับรถฝั่งพี่มาแล้ว ฝั่งพี่ไปแล้ว เอารถวิ่งอันนึง เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่ถึง
นิดนึงไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ย
ไฟเท่าไหร่เนี่ยค่าตัวโดนหักหมดแล้วเนี่ย
อ้าวไหนลูกเต๋าอ่ะ อยู่ข้างในแล้วไม่บอกหรอกว่าได้เท่าไหร่เราไปดูดีกว่า